EP นี้จะมาทำแฮมเบอร์เกอร์กินเองทุกคน ปกติก็ไปซื้อข้างนอกแหละ แต่ถ้าซื้อบ่อยมันก็เปลืองตังค์ใช่ไหม ดังนั้นเราก็เลยไปซื้อขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งถุงเนี่ยจะมีอยู่ 4 อัน แล้วก็ซื้อแฮมเบอร์เกอร์ที่เป็นหมูสำเร็จรูปมา ตัวหมูเนี่ยชิ้นละ 199 เยนนะ ซึ่งเป็นเงินไทยก็ไม่ได้แพงอะไรมาก หลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะ ก่อนจะทำเราก็ต้องนำมาหั่นครึ่ง เพราะว่าชิ้นมันใหญ่มากๆ เราสามารถทำได้ 2 เวลาเลย อันส่วนที่เหลือนะเราก็จะเอาไปห่อแรปแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นไว้กินเวลาอื่นต่อนะ จะมีดราม่าไหมไม่ใส่ถุงมือทำอาหาร จะบอกว่าทำกินเองเด้อ จากนั้นเราก็จะเอาตัวขนมปังแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยไปปิ้งในเครื่องหม้อทอดไร้น้ำมันนะ ส่วนผักเนี่ยก็เอาตามที่เราชอบเลย ใครจะใส่อะไรชอบอะไรก็ใส่เลย และสิ่งสุดท้ายขาดไม่ได้เลยคือซอสของแฮมเบอร์เกอร์นะ อันนี้เป็น smoky อะไรสักอย่างเราก็จำไม่ได้ แต่ว่าเป็นรสชาติที่อร่อยมากๆทุกคนเหมือนไปกินที่ร้านเลย ถ้าใครเจอนะซื้อมาเลยนะ จริงคืออร่อยมากๆ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็จะเอาตัวหมูแฮมเบอร์เกอร์กับชีสที่เรานำไปย่างมานำมาใส่บนชั้นที่วางผัก แล้วก็ประกบด้วยขนมปัง อันนี้เราทำแค่ชั้นเดียวนะทุกคน แต่คือรสชาติมันดีแล้วก็อร่อยมากๆ ถ้าใครยังไม่ทำเนาะ อันนี้คือวิธีทำที่ง่ายที่สุดไปทำกันเลยนะ